การเตรียมการนะคะ เจลล้างมือแบบที่ใช้เท้าเหยียบเลยค่ะไม่ต้องมีคนมายืนก่อน ใช่ค่ะปลายทางจะเป็น ออกมา
ก่อนนะครับเราใช้เท้าเหยียบนะครับ ครับ
ตอนนี้เนี่ยนะครับก็ การเตรียมการของสถานีขนส่งนะครับทางขนส่งจังหวัดกับทางเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับก็ได้มีการร่วมมือกันและเตรียมการ ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับก็ถือว่ามีความพร้อมแต่อย่างไรก็ตามนะครับ ทาง ผมเองนะครับ ได้ หารือกับทาง คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะครับก็ได้ขอกำชับนะครับได้ขอกำชับกับทาง สถานีขนส่งว่า ในส่วนของการเข้ามาในเขตจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เราอยากจะให้มี การระวัง ให้สูงสุดนะครับเพราะถือว่าเป็นการ เดินทางข้ามเขตจังหวัดเข้ามานะครับ โอกาสที่จะนำเข้า มันก็มีโอกาสเพราะฉะนั้นถ้าเราให้มีมาตรการการคัดกรองนะครับ การเข้ามาจังหวัดของเราเนี่ยให้มีความ เข้มอยู่ระดับสูงเนี่ยมันก็จะเป็นการสร้างความปลอดภัยในเรื่องของการ ป้องกันการแพร่ระบาดในเขตจังหวัดเชียงใหม่ได้นะครับเดิมเนี่ยในเอาว่าในภายในประเทศเนี่ยนะครับเราก็ ให้เขาสามารถเลือกที่จะไปควอรันทีนที่บ้านได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย หลังจากที่ เราได้มีการประชุม ใน โอกาสต่อไปนะครับ กรณีที่เดินทางจากจังหวัดเสี่ยงเราจะต้องขอให้เข้า local quarantine นะ สำหรับจังหวัดเสี่ยงนะครับจังหวัดเสี่ยงก็คือจังหวัดที่มี ผู้ติดเชื้อในระยะ 28 วันนะครับ ซึ่งก็จะเป็นไปตาม ประกาศของทางกระทรวงสาธารณสุขที่เราก็ต้องติดตามทุกวันนะครับ ขึ้นอยู่กับสถานะของการแพร่ระบาดของแต่ละจังหวัด ก็เราให้ความสำคัญกับจังหวัดที่เป็นจังหวัดที่มีความเสี่ยง
ครับ